สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกแบร์นาโดรับมนต์ขลัง ยู ซี แอล ทำให้ตอบปฏิเสธโกยเงินซาอุ ทิ้งเรือไม่ลงทางด้านแบร์นาโดซิลวานะครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับนะครับว่าเร้าใจในการเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจึงทำให้มีผลในการตัดสินใจปฏิเสธการย้ายไปโกยเงินในลีกซาอุดิโปรลีกนะครับ โดยแบร์นาโดเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมคงโกหกและตอบไปว่าไม่คิดหมายถึงเรื่องเงินมหาศาลจากซาอุดิอาระเบีย แต่สิ่งที่ผมสนใจคือความเร่าร้อนในการเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ การได้ฟังเสียงภายในสนามเอติฮัดสเตเดียมที่บ้าคลั่งหลังยิงประตูใส่เรอัลมาดริดในเกมตัดเชือกหรือตอนที่เราชนะอินเตอร์ในเกมชิงดำผมก็ไม่อยากเสียสิ่งนี้ไปอีกเลย นี่นะครับเป็น เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เบร์นาโดซิลวานะครับเลือกที่จะปฏิเสธการย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับมาดูข่าวที่สองกันต่อ เรือส่งแมวมองตามเช็คฟอร์มคาวิชาปีกตัวเก่งของนาโปลีแล้ว มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ทำการส่งแมวมองเพื่อติดตามเช็คฟอร์มของคาวิชาคาวารัสซิเลียนะครับซึ่งเป็นปีกตัวเก่งอายุ ยี่สิบสอง ปีจากนาโปลีนะครับในเกมที่จอร์เจียเจอกับสเปนในศึกยูโรรอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจากการรายงานของ เก้าสิบ มิล ตามรายงานนะครับแมนซิตี้นะครับมีความประทับใจในฝีเท้าของคาวิชาโดยหวังดึงตัวมาเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามนะครับซิตี้ไม่ใช่ทีมเดียวที่ซุ่มดูฟอร์มปีกรายนี้นะครับ เนื่องจากยังมีเชลซี นิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ส่งแมวมองเข้ามาติดตามเช็คฟอร์มด้วยเช่นกันนะครับเรียกได้ว่านักเตะรายนี้นะครับโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจจึงทำให้ยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายๆทีมนะครับสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพนะครับมาดูข่าวที่สามกันต่อเรือปฏิเสธข้อเสนอยืมตัวบ๊อบนักเตะแฮปปี้ดีขอเล่นให้แค่เหลือเท่านั้นทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ทำการตอบปฏิเสธข้อเสนอการยืมตัว ของทางด้านออสการ์บ๊อบจากสามสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีลาซิโอร่วมอยู่ด้วยนะครับ ในขณะที่ออสการ์บ๊อบเองก็ออกมากล่าวอย่างแฮปปี้ว่า ต้องการอยู่กับแมนซิตี้เพียงทีมเดียวเท่านั้นโดยบ๊อบเขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่ามันดีมากเลยเพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่คุณอยากจะอยู่เป็นที่ดีที่สุดที่คุณสามารถพัฒนาและปรับปรุงในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่งได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นคุณไม่มีทางรู้ผมอยากจะอยู่กับแมนซิตี้ต่อ ผมไม่เคยวางแผนที่จะย้ายออกจากแมนซิตี้นั่นไม่ใช่ทางของผมที่อยากไปส่วนข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่น่ะเหรอ เอเย่นต์ของผมและสโมสรจะดูแลเรื่องนี้เองแต่มันจะดีที่สุดเลยถ้าผมได้อยู่กับแมนซิตี้ไปตลอด นี่นะครับทางด้านออสการ์ บ็อบนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องการย้ายทีมนะครับเขาได้พูดเชิงว่าในอนาคตมันอาจจะไม่มีทางรู้หรอกว่าจะได้ไปหรือไม่ไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงทีมเดียวเท่านั้นและถ้าเป็นไปได้ก็จะขออยู่กับแมนซิตี้ไปตลอดจนกระทั่งแขวนสตั๊ดนะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของเรือใบสีฟ้าที่พัฒนาตัวเองจนขึ้นมา เล่นชุดใหญ่ได้นะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้กันเลยนะครับป๋าสุดๆเด็กยักษ์ใจดีนะครับ มีรายงานว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับได้ควักเงินส่วนตัวจำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ปอนด์เพื่อจ่ายค่ารถไฟให้กับแฟนบอลบริน เอฟ เค สโมสรเก่าในบ้านเกิดของเขากว่า สองร้อย คนเพื่อให้ไปชมเกมสำคัญนัดเตะเพย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นลีกสูงสุดกับ ไอ เค Start ที่คริสเตนเซนนะครับถ้าใครไม่สะดวกนั่งรถไฟเจ้าเด็กยักษ์ก็พร้อมจะจ่ายเงินเป็นค่ารถบัสไว้รองรับอีกต่างหาก เรียกได้ว่าป๋าสุดๆไปเลยนะครับสำหรับงานนี้ตามรายงานของทีวี ทู Sport สื่อดังของนอร์เวย์นะครับโดยทางด้านบรินนะครับเป็นสโมสรในประเทศนอร์เวย์ที่ปลุกปั้นฮาแลนด์สมัยยังเยาว์วัยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปค้าแข้งกับโมเลบบูซาบวกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบันตามลำดับนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความสำคัญมีบทบาทสำคัญในชีวิต ของเออร์ลิง ฮาแลนด์ในฐานะนักเตะคนหนึ่งเลยนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้เพื่อนพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าท่านใดมีความคิดเห็นประการใดสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ